ได้เล่นเวทีที่เหมาะกับเราด้วย
ใช่
คือเวทีน่ารัก
มีใช่มี
หมีแพนด้ามีแพนด้า
มีแพนด้า
นะฮะ เล่นเสร็จทำอะไรเจด
ต้มต้มต้มอุ้ย
โอ้ มันน่าจะเป็นสิงโตนะครับ น่าเป็นเสือ ใช่ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ปลา ขอบใจมาก ครับ เกมสนุกมากๆเลยครับ ทายถูกไหมเนี่ย
มาเล่นงาน festival นี่ก็จะแบบมีคิว ดูบรรยากาศดูผู้คนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมานัดคิวกันหน้างานประมาณ
คิวเพลงใช่ไหมฮะคิวเพลงใช่ไหมฮะ
คิวเพลงสิครับ
คิวรถตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะคงต้องส่งคิงเพียงแต่อี้อ่ะ แม่อยากจะกอดคิงมากแต่ใด ไปเนอะไปเนอะ <laughs> ไปเหียอยู่ยังว้าย
ใจเรียกร้อง สองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย เข้าใจบ้างไหม หัวใจของสองมันเป็นผู้หญิง ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แค่ไม่สนเพราะวันนี้แหละคือความจริง จะตุ๊ดจะเกจะชายจะหญิงยังไงก็ได้อยู่ที่ใจเรา
สวัสดีครับพวกเราไททศมิตรครับ เป็นครั้งที่ 3 นะครับที่เรามาเยือนเชียงใหญ่เฟสก็สนุกเหมือนเคยนะครับคนดูเยอะแยะมากมายเยอะกว่าปีก่อนด้วย
อย่างที่บอกว่ามันเริ่มจากคนมากกว่าปีที่มันผ่านมาด้วยไม่รู้สาเหตุใดก็แล้วแต่
แล้วมันเหมือนอัดอั้นเนาะ
ใช่มันเป็นความอัดอั้นของอาจจะเป็นโควิดที่ผ่านมาด้วยหรืออะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยตัวพวกเราเองก็ด้วยที่แบบว่า อึดอัดมาจากบ้าน <laughs> ครับ
แล้วเราได้เล่นเวทีที่เหมาะกับเราด้วย
ใช่
คือเวทีน่ารัก
มีใช่มี
หมีแพนด้ามีแพนด้า
มีแพนด้า
นะฮะ ต้ม <laughs> ต้ม มาถึงก็ต้มก่อนเลย ใช่ เดี๋ยวไม่มีกิน มาถึงก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็วอร์มเตรียมตัวเตรียมพร้อม
ครับเล่นเสร็จก็พักเหนื่อย
เล่นเสร็จทำอะไรเจด
ต้มต้มต้มอุ้ย
ต้มสองรอบเลยเหรอ เดี๋ยวพี่เขาพูดชื่ออะไรมา พี่เขาได้เราร้องเพลงแต่ว่าพอพี่เขาพูดชื่อมากูยื่นมือไมค์ไปที่ใครคนนั้นต้องร้อง
เพลงเดียวกันใช่ไหมร้องคนละเพลง
เป็นเพลงของวงเอง
ไอ้ซอมมันเป็นผู้ชายที่มีอะไรมากมายกับคุณผู้หญิง
เขาไม่ร้องเพลงที่เขาพูด โอ้ สมองเนี่ยกินน้ำเยอะก็เป็นอย่างเงี้ย เอาใหม่เอาใหม่
คนบางคนก็มองคนบางคนก็ฟังแต่บางคนไม่เข้าใจ
สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกเช่นเคยกับ DJ ชูโร่ด้วยนะครับ
ต้องมาใส่เสื้อกั๊ก
ไอ้ซองมันเป็นผู้ชายที่มีอะไรมากมายคล้ายคุณผู้หญิงนี่
ไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ไทยแลนด์บ้านฉันสุดจะดัง
ปีลึกด้วยปีเล่นปีลึก
กูว่าเราอ่ะนึกออกแต่พี่เขาอ่ะนึกไม่ออกแต่พี่เขาอ่ะนึกไม่ออก
ไออยากหูอยู่ have a boyfriend บอก
ก็ต้องรอเซอร์ไพรส์อีกทีว่าจะมาในรูปแบบไหนแต่ว่ายิ่งใหญ่แน่นอนต้องบอกผู้ใหญ่ยิ่งใหญ่แน่นอนใช่ไหมครับยิ่งใหญ่แน่นอนใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมแสตมป์ครับ ช่วงนี้ก็เล่น festival ค่อนข้างเยอะครับแต่งานนี้เป็นงานแรกเลยที่มา festival ที่เชียงใหม่ครับดีใจที่มาจัด กันที่เชียงใหม่นะทุกอย่างมันกระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพบ้าง อยู่โคราชบ้างอะไรเงี้ยครับก็เชียงใหม่ก็เป็นอีกเมืองนึงซึ่งเขาชอบดนตรีมากชอบศิลปะมากน่าจะเป็นเมืองที่น่าจะมี festival เยอะๆก็ดีใจที่เชียงใหญ่เป็น fest ที่ใหญ่ที่สุดของเขาครับและทำได้ดีมากด้วย ต้องลองฮะ Nobody knows มันจะเป็นยังไง ถ้าตัวอยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาได้ร่วมทางกันเมินกว่านาน อยู่คนเดียวได้พ้องแล้วเหมือนพ้องแล้วนะครับ ฟังเพลงได้นิดหน่อยอ๋อมันต้องน้อยนะเปิดหูพอได้เล็กน้อย ก้อยดีขึ้นกุวัน โอ้ มันน่าจะเป็นสิงโตนะครับ น่าเป็นเสือ ใช่ครับ What? ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ What the แมว ขอบคุณมาก อันนี้ ผมว่าน่าจะเป็น แมว เห็นป่ะ ขอบคุณมากครับ
ลูกสุดท้ายครับ
คน โอ้โหผมถูกกันหนึ่งอันครับ
อยากบอกกับทีมงานที่เอาเกมพวกนี้มาให้เล่นไหมครับ
ดูว่างเนาะดูว่างเนาะ ลอง หาอะไรทำเพิ่มนะ ไปดูโชว์ของสแตมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์น้องวีด้วย นะฮะก็ไปดูกันครับเชียงใหญ่เฟสครั้งที่3ครับ
มันจะเป็นเช่นไร ถ้าเธออยู่ใกล้ๆมีคืนวันมีเวลาเดินร่วมทางกันนานกว่านั้น หลับตาแล้วฝันตามถึงวันที่สวยงามถึงเวลาที่ลืมตายังคงมีเธอกับฉันอยู่ข้างกันคงดี
สวัสดีครับพวกเรา MEAN นะครับผมก็นี่เป็นครั้งที่2พวกเราด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศคือเหมือนสนุกมากกว่าเดิมอีกจากครั้งที่แล้วที่เรามาเล่นเนาะแล้วก็คนมาเยอะมากแบบว่าขนาดว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ฝนตกลงมาอะไรเงี้ยมีพื้นแบบเปียกบ้างเงี้ยคนก็มา enjoy มาสนุกแล้วก็แบบรับส่งพลังงานกันดีมากเลยครับ
วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ
วันนี้ก็ตกเหมือนกันครับแต่ว่าโชคดีที่ตกก่อนที่พวกเราจะขึ้นแสดงครับใช่แล้วก็หลังจากนี้หวังว่าจะไม่ตกแล้วนะครับให้พี่ๆศิลปินได้ enjoy กันต่อ
เห็นปาเต้นลง Facebook ด้วยบอกว่าจะไม่ให้เล่นตอนแรก
ให้พวกเราเล่นเลยครับปาเต้นครับเพราะว่าก็งาน fest ก็เหลือน้อยแล้วครับ ครับผมขอบคุณมากเลยครับที่ยังให้เล่นอยู่ครับขอบคุณครับ
วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ วันนั้นเขาพูดกับฉันแบบที่เธอพูดมาเลยฉันคุ้นและไปกับความเสียใจ ท่ามกลางลมฝนปลายไม่กลัวแล้วไม่ใจ วันนั้นฝนก็หนักแบบนี้แหละ และความเสียใจที่มันคงมาก็หนักไม่แพ้กัน แต่เมื่อเวลาที่ลมฝนไป ไม่มาจะหายไป ฉันก็ยืนได้อีกครั้งอยากจะลาก็ลา
รอขึ้นเวทีเหรอครับจริงก็ จะนัดคิวกันครับใช่บางทีแบบว่าเราก็จะอย่างแบบมาเล่นงาน festival นี่ก็จะแบบมีคิว ดูบรรยากาศดูผู้คนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมานัดคิวกันหน้างานประมาณ
คิวเพลงใช่ไหมฮะคิวเพลงใช่ไหมฮะ
คิวเพลงสิครับ
คิวรถตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
การเขาก็จะ list เมนูอาหารว่าเล่นเสร็จแล้วจะไปกินอะไรบ้าง
ใช่ซึ่งตอนนี้มีแล้ว
อาหารเหนือใช่ไหมวันนี้
อาหารเหนือเป็นจิ้มจุ่มของท้องถิ่น
นะครับจริงๆก็ประมาณนี้บรรยากาศก็แบบว่า enjoy กับหลังเวทีด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าได้เจอพี่ๆน้องๆศิลปินอะไรเงี้ยใช่ครับ โอ้โหเลือกไม่ได้ครับ ต้องเลือกเหรอครับ
เลือกหน่อย
ต้องเลือกเหรอ
ผมเลือกซาร่าสโลล่า
เขามาไม่ทันเมื่อวาน
ใช่เป็นศิลปินในค่ายผมเองนะครับ ผมเมื่อวานไม่ได้มา
ผมเลือกวง MEAN นะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ดูไง
เพราะว่าเราไม่สามารถดูตัวเองได้
ได้เหรอวะ
ได้เป็นวงที่เราอยากดูที่สุดคือวงตัวเอง
ดูคลิปเอาก็ได้ครับ
ไม่ได้มันไม่เหมือนจริงการดูคลิปอยู่บ้านกับดูคอนเสิร์ตที่สดๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันถึงต้องมี MusicFestival ไง มันได้บรรยากาศมันไม่เหมือนกัน แทนกันไม่ได้
คนอยากดูวงอะไรครับ
ครับ
MEAN ครับผม MEAN ปีหน้ามา จ้างได้ว่างเสมอ
ครับผม ผลงานเหรอครับ
ครับ ทำไมเข้าเรื่องการงานต้องส่งมาทางนี้วะอ๋อได้ ก็ตอนนี้เรามี2ซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยไปนะครับชื่อเพลงคนจะลานะครับ featuring กับตั้ง Bad Voice นะครับแล้วก็เพลงโสดมาก featuring กับน้องซาร่าซาโลล่านะครับไปหาฟังกันได้ไปเต้น challenge กันได้
ที่เราทำไว้ชื่อว่า Play with MEAN ครับก็จะเป็นการที่เราไปแจมกับศิลปินที่เรารู้สึกว่าแบบเคารพเขาสนใจเขาอะไรเงี้ย
คนที่ไม่ได้ร่วมก็เคารพนะแต่เขาแค่ยังไม่เคารพเราเขาแค่ยังไม่เคารพเรา ยังไงฝากติดตามด้วยเพราะว่าก็เป็นโปรเจกต์ที่เอาเพลงเก่ามีมาทำนะครับแล้วก็สำหรับซิงเกิลก็อย่างที่บอกไปฝากด้วยนะครับใน channel Love It นะครับ
ขอบคุณครับ
ฉ่ำมากครับงานนี้
เลื่อนมากอ่ะ แล้วดูเท้าดิ อันนี้ต้องถือออกมาอันนี้เลอะไปแล้วเนี่ย
สวัสดีนะครับ
สู้ๆนะครับทุกคนลุยกันต่อยาวๆ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ฝนตกครับ
อากาศดีอยู่นะ
อากาศดีนะอากาศดีแล้วก็ที่แน่นอนกว่าอากาศก็คือใจคนเชียงใหม่ได้แน่นอนสู้สู้ สู้มากสู้มากดูหน้าเวทีแล้วทุกคนสู้มาก ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเฉยๆมาเลย ก็ <laughs> พูดเล่น ก็คือเล่นเป็น setlist ที่สำหรับ festival อยู่แล้วมันจะมีความกระชับต้องใช้พลังงานสูงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย จะนั่งครับ ให้นิ่งที่สุดนะครับเพราะว่าตอนวัยรุ่นก็เคยซนมาแล้วแบบโอ้โหเล่นนู่นเล่นนี่สรุปเจ็บ ก่อนขึ้นนี่โห เป็นอะไรที่แย่มากที่สุดแล้ว <laughs> ก็เลยพยายามนั่งคิดถึงโชว์คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใกล้ๆก็มารวมพลังกันแล้วก็ขึ้นไป ขอบคุณครับขอบคุณที่ยังอยู่ดูแหละครับเพราะว่าหลังวงเราก็ไม่มีวงอะไรแล้ว เขาน่าจะต้องรออยู่ดู
เดี๋ยวมีเกมให้เล่นหน่อยครับ เป็นคาราโอเกะกำเมืองอันนี้จะเป็นเนื้อเพลงครับ
หมายถึงว่าให้ทายว่าเพลงอะไรครับ
ให้ร้อง
ใช่ให้ร้อง
ฉันคง
พี่ติร้อง
<laughs> เพิ่งหาคงต้องส่งคิง เพียงตัวอี้ แม่อยากจะกอดคิงมากต่อใด Goodbye Goodbye นี่ยังไงนะ ไปเนอร์ ไปเนอร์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  ไปเนอร์ที่ฮักอะไรอย่างเงี้ยถูกแล้วถูกแล้ว แต่ว่าจะเป็นภาษาที่เขาเรียกว่าอะไรมีความสนิทเชื้อกันมากเป็นปกติ หาคงต้องส่งคิงเพียงแต่อี้อ่ะ แม่อยากจะกอดคิงมากแต่ใด ไปเนอร์ไปเนอร์ ไปเหีย อยู่ยังยังว้าย เดี๋ยวไปเตรียมตัวเมื่อกี้เห็นแล้วรู้สึกว่าอยากเล่นมากๆเดี๋ยวจัดการให้เต็มที่เลยฮะรับรองทำตามที่พี่บอกแล้วเดี๋ยวเจอกัน
นี่ไงจะเกิดอุบัติเหตุตรงนี้แหละ
ฉันคงต้องส่งเธอเพียงเท่านี้ แม้อยากจะกอดเธอมากแค่ไหน Goodbye Goodbye ที่รักฉันอยากจะเอ่ยทุกคำว่ารักแต่ติดแค่เพียงว่าเราต้องลา Goodbye Goodbye ลาก่อน
สวัสดีครับ ครั้งนี้ต้องบอกว่าชุ่มชื้นฮะ อย่างที่ทีมงานแล้วก็ผู้ชมทุกคนได้เจอกันไปเมื่อวันเสาร์นะ เราเองก็ติดตามสถานการณ์จากกรุงเทพครับ ก็ดูในทวิตเตอร์นะ แต่ว่าต้องบอกว่าทุกคนก็ใจสู้มากๆ แล้วก็ทีมจัดงานก็เต็มที่มากๆเนาะก็พยายามจะให้ทุกคนมีประสบการณ์ที่ดีที่สุด แล้วก็ศิลปินเองก็สู้เหมือนกันครับ ทุกคนมาเพื่อมีความสุขร่วมกัน มีความสนุกร่วมกันในปลายปีนี้ครับผม นึกถึงเชียงใหญ่นึกถึงเชียงใหม่ครับ เชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดที่โปรดปรานสำหรับศิลปินหลาย ๆ คนอยู่แล้ว เราเองก็เช่นกันเนาะบรรยากาศสบายอาหารอร่อยผู้คนน่ารักครับ
แล้วถ้านึกถึงเชียงใหม่อะครับ
ถ้าคิดถึงเชียงใหม่ก็คิดถึงเชียงใหญ่ครับ เพราะว่านี่เป็นไงเหมือนบีฟกันมาเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็น festival ที่ใหญ่ที่สุดเนาะที่จัดที่นี่แล้วก็รวบรวมพี่น้องศิลปิน คือทุกครั้งที่เรามาก็จะมีแต่ความทรงจำดีๆ มีประสบการณ์ดีๆกลับไป ทั้งกับเพื่อนพี่น้องศิลปินแล้วก็กับคนฟังครับ
เป็นเกมทายว่าตัวเนี้ยคือตัวอะไร
ข้างหลังไม่ใช่ยีราฟชัวร์ ข้างหลังไม่ใช่ยีราฟชัวร์ ผมว่าแพนด้า <laughs> ตัวอะไรอ่ะ แมวสฟิงค์เหรอ นี่ผมว่าหมาผมเคยเห็นรูปที่มีคนตัดต่อเอาหน้าหมาไปไว้บนตัวเพนกวินมาก่อนครับก็เลยเดาเอา จะถูกบ้างไหมเนี่ยวันนี้จะถูกบ้างไหมเนี่ย อ๋อ หน้าคนมั้ยเนี่ย ครับ เฮ้ย
พี่สแตมเคยทายถูกนะ
พี่สแตมทายถูกเหรอ พี่แตมรู้ได้ไงอ่ะ
แมว เห็นป้าเห็นป้า
<laughs> ตัวอะไรดีอะแมวแล้วกันแมว ขอบใจจริงๆปลา ขอบใจมาก ครับ เกมสนุกมากๆเลยครับ ทายถูกไหมเนี่ย ไปคิดมาใหม่นะปีหน้าจะรอเล่นด้วยนะครับแล้วเจอกันครับ เพลงนี้แล้วกันร้องว่า ปล่อยเธอไป แล้วอย่าห่วงเลยสบายมากๆฉัน ไม่รักใครมากกว่าตัวเอง เจอแน่บนเวทีครับปล่อยปากคืนนี้เจอกันครับ ผมให้เลือก เพลงแรกชื่อปล่อยปาก เพลงที่สองชื่ออย่าบอก ขอฟังเพลงไหนเสียงดังกว่าเล่นเพลงนั้นฮะ อ้าวปล่อยปากส่งเสียงหน่อย อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกส่งเสียงมา โอเคครับ ตามมตินะฮะ อย่าบอกว่าเธอเสียใจ คนที่เสียใจวันนี้ต้อง ร้องให้ฟังหน่อย Yeah เสียใจถึงเมื่อไรก็ไม่รู้คือใคร เจอแน่บนเวทีครับปล่อยปากคืนนี้
เวลาเราอยู่หลังเวทีเราทำอะไรกันบ้าง
กินข้าวกันแถวนี้ครับ
กินข้าวฟรี
นึกถึงเชียงใหม่นึกถึงไส้อั่วครับ
เดี๋ยวเรามาเล่นเกม
ได้ครับ
นี่คือเพลงใครอะครับ
เพลงพี่อะไร
เฮ้ยไม่รู้เพลงอะไรแต่มันเท่มากเลย
อยากให้ดูสภาพรองเท้าทุกคน
กำเนิดเป็นแฟชั่นใหม่
ลองทิวกล้องลงมาครับจะเห็นได้ว่า
ไม่ใช่ Tilly Birds นะ Silly Boots
เมื่อกี้ Tilly Birds เตือนด้วยว่าเวทีลื่น ก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้ทีมดาวใครจะล้ม
ฝากด้วยครับ